เปิดภาพโพสต์วันวานดีเจแมนและใบเตย ดีเจแมนและใบเตยหลังดอดเข้าพบพนักงานสอบสวน DSI เพื่อรับทราบข้อกล่าวหา 3 ข้อหา ฐานร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จ โดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชน ร่วมกันกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชน และร่วมกันฉ้อโกงในคดีลงหุ้น forex3d โดยทั้งคู่ปฏิเสธทั้ง 3 ข้อหา และจะมีการนัดสอบสวนเพิ่มเติมในวันที่ 30 กันยายน 65 นี้ เกี่ยวกับเรื่องนี้ล่าสุดดีเจแมนได้มีการออกมาเคลื่อนไหวผ่าน IG รวมทั้งโพสต์ภาพย้อนวันวานที่โกนผมบวช อีกทั้งยังโพสต์ภาพพร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัว รวมถึงภาพของภรรยาสาวใบเตย และลูกสาวสุดเลิฟอย่างน้องเวทมนต์จากนั้นทางด้านดีเจแมนรีบรีโพสต์คลิปที่ภรรยาตอบคำถามแฟนคลับขณะไลฟ์สด โดยใบเตยเผยว่าป๋าแมนยังไหวค่ะ ป๋าแมนเป็นผู้นำครอบครัวที่น่ารักและ support กันเสมอ